ในที่นี้ มีพระเดชพระคุณพระธรรมวชรวิสุทธิ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระราชปรีชาญาณมุนี ท่านเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านพระครูสิริศิรวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ นอกจากนั้นก็มีพระมหาเถระ มาร่วมยินดีกับ ทั้งสามท่าน ท่านเจ้าคุณพระเมธีวรยาน รองเจ้าคณะภาคสิบ ท่าน เจ้าคุณพระราชรัตนโมลี ท่านเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ และพระเถรานุเถระของจังหวัดอำนาจเจริญทุกๆท่าน ขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่าน นายก กาชาด ท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญ และก็ ท่านนายอำเภอหัวตะพาน รวมทั้งข้าราชการ พ่อค้าประชาชนทั้งหลาย นับเป็นวันมงคลอย่างยิ่ง ที่คณะสงฆ์ภาคสิบ ได้ มอบตราตั้งถวาย พระมหาเถระทั้งสามรูป คือท่านพระครูปิยวรธรรม เป็นเจ้า ท่านพระครูภาวนากิจจาธร เป็นรองเจ้าคณะตะพาน และท่านพระครูวิโรจน์วรานุกูล เป็นรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน ซึ่งทั้งสามรูปนี้ วันนี้ก็เป็นที่น่ายินดี ที่หลวงพ่อ หลวงพ่อใหญ่ พระธรรมวชิรวิสุทธิ์ ท่านหายป่วยแล้ว หลังจากหายป่วยก็มางานนี้เป็นงานแรกอย่างนั้น มาเพราะรัก หัวตะพาน เจ้าคณะอำเภอและรองเจ้าคณะอำเภอทั้งสอง เพราะท่านมีความผูกพัน และที่สำคัญท่านเป็นหลัก ให้คณะสงฆ์ ภาคสิบมาโดยตลอดในระยะหลายปีมา ว่าโดยส่วนของ พระเถระทั้งสามรูปในวันนี้ คือท่านพระครูปิยวรธรรม ส่วนความคุ้นเคยกับคณะสงฆ์ นั้น ท่านอาจารย์ชวี ได้ทำหน้าที่เจ้าวาด ทำหน้าที่เจ้าคณะตำบล ทำหน้าที่รองเจ้าคณะอำเภอมายาวนาน โดยปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีมาโดยลำดับ บัดนี้ได้รับตำแหน่งเป็นผู้นำ เป็นผู้นำ เป็นผู้นำในระดับอำเภอแล้ว ก็ถือว่าท่านเป็นพระมหาเถระที่ สงฆ์ของหัวตะพาน มายาวนานและช่วยงานหลวงพ่อพระราชปีชายานมุนี มานานแล้ว ในส่วนของท่านพระครูภาวนากิจจาธร ท่าน เป็นพระกรรมฐาน เป็นพระนักกรรมฐานเป็นพระนักปริยัติ เรียกว่าครบเครื่อง ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่ครบเครื่อง และก็ท่านเป็นที่รักเป็นที่ศรัทธาของมหาชนทั่วประเทศ อันนี้เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป มีเกียรติคุณปรากฏ สำหรับท่าน สองท่านนี้ก็อยู่ในอยู่ในตำแหน่งที่ตามเกณฑ์ ส่วนพระครูวิโรจน์วรานุกูลนั่น เป็นตำแหน่งที่เปิดใหม่ ถือว่าเป็นรองเจ้าคณะอำเภอรูปที่สอง รูปแรกของ อำเภอหัวตะพาน เนื่องจากว่าหนึ่งวัดครบ สองคุณสมบัติของท่านที่จะดำรงตำแหน่งครบ ท่านพระครูวิโรจน์นี้ เป็นบุคคลสำคัญ ตัวเล็กใจใหญ่ เป็นบุคคลสำคัญ ของคณะสงฆ์ ท่านเป็นผู้ที่ ดำเนินการเรื่อง วัดวาอาวาสในเขตอำเภอหัวตะพานในเขตอำนาจเจริญ บางทีก็ไปจังหวัดอื่นๆด้วย และก็เป็นผู้ที่ เป็นมือประสานสิบทิศในเรื่องของงานการคณะสงฆ์หลายประการ ท่านจึงมีเพื่อนฝูงมาก ตั้งแต่สามเณรจนถึงพระเถระ ท่านจึงเหมาะแก่การดำรงตำแหน่งนี้โดยเฉพาะ อันนี้คือความคุ้นเคยและ สถานะของทั้งสามรูป ทีนี้ ใหม่ทั้งเจ้าคณะอำเภอใหม่ทั้งรองเจ้าคณะอำเภอ เพราะฉะนั้นควรจะต้องรู้จักหน้าที่การทำงาน วันนี้พวกเรามามุทิตาสักการะท่าน มุทิตาคืออะไร
เขาเขาต้องตาม
มุทิตาคือพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี
เขาต้องตามค่าเทียบเท่า
ธรรมะข้อนี้
ฮะ
เป็นธรรมะที่คน
บ่
ใจแคบทำไม่ได้ คนที่จะทำได้ต้องเป็นคนใจกว้าง มองเห็นความสำคัญของ
มีวีกับซันเด็ก
ของความสำเร็จของเพื่อนมนุษย์
แม่นบ่
พลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี
ซันเด็กสีเขียว ซันพิเศษแบบแบบของเจ้าวาดเขาไม่ทรง
ท่านบอกว่าใครได้ดี ต้องอนุโมทนา ใครก้าวหน้าก็ต้องชื่นชม ใครล้มให้โอกาส ใครมีความสามารถก็เชิดชู
ยังก็
ใครมีความรอบรู้ก็โปรโมท
เดี๋ยว
นี่คือนักบริหารงาน นักบริหารงาน วันนี้เรามาชื่นชมท่านทั้งสามรูป เพราะท่านทั้งสามรูปนี้ ได้รับแต่งตั้งในวันนี้ มีอำนาจและหน้าที่ที่จะต้องทำจากนี้ไป เดิมทีนั้นมีแค่เจ้าคณะอำเภอกับรององค์เดียว วันนี้ท่านเจ้าคณะอำเภอมีมือซ้ายมือขวาแล้ว เพราะฉะนั้นงานของเจ้า งานในฐานะ เจ้าคณะอำเภออำเภอหัวตะพานต้องดีขึ้นกว่าเดิม ต้องดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้อาตมาคาดหวังเองหรอกนะ ส่วนจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นก็อยู่ทั้งสามรูปนี่แหละ ถ้าประสานงานดีไม่ประสานงา ดีขึ้น ถ้าไม่ประสานงานประสานงากันก็ไม่ดีขึ้น ประสานงาก็คือทะเลาะกัน ถ้าไม่ทะเลาะกันก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ จึงมาชื่นชมยินดีท่าน เมื่อท่านมีอำนาจแล้ว ต่อไปหน้าที่ของท่านก็ตามมา ดังนั้นการเป็นนักปกครอง โบราณท่านบอกว่านักปกครองนั้นต้องมี ปากจู หูกลาง ตาโต โง่เป็น นักปกครองมีปากจูก็คือคนพูดไม่มาก นักปกครองที่พูดมากและพูดไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่นักปกครองที่ดี ต้องสื่อสารรู้เรื่อง ปากจูโบราณว่าอย่าพูดเยอะ พูดสาระสำคัญที่เหมาะแก่การทำงาน พูดเป็นสุจริต อะไรที่เรียกว่าพูดเป็นสุจริต ที่คนทะเลาะกันในปัจจุบันนี้ ศาลก็ต้องทำงานหนักเพราะฟ้องร้องกันเยอะ เพราะวจีทุจริต วจีทุจริตมีอะไรบ้าง พูดเรื่องไม่จริง พูดเท็จ พูดส่อเสียดยุยงให้คนอื่นแตกแยกกัน พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ โดยเฉพาะปัจจุบันมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง อิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี ฟ้องร้องกันเยอะ จนกระทั่งอาตมาว่าคดีความล้นศาลแล้ว เป็นคดีความที่เยอะเกินไป เพราะวจีทุจริตนี่แหละ เพราะนั้นคนเป็นผู้นำท่าน ท่าน เจ้าคณะอำเภอท่านรองอำเภอ ต้องเป็นคนพูดพอสมควรพูดมีสาระพูดเป็นประโยชน์ จริงๆแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนพวกการใช้คำพูดนี่อยู่ในสุภาษิตสูตร อยู่ในสุภาษิตสูตร ว่ากาเลนะภาสิตา พูดให้มันถูกเวลาอันนี้ใช้ได้ สองสัจเจนะภาสิตาพูดคำจริง คำสัตย์ สามพูด อัตอัฏฐสันหิตาภาสิตาพูดและมีประโยชน์ นะ แม้เป็นคำจริง แต่ไม่ถูกเวลาไม่ถูกบุคคลก็อย่าพูด แต่แม้เป็นถูกบุคคลแต่ไม่มีประโยชน์ ก็ไม่ต้องพูด และที่สำคัญเมตตาเมตตาจิตเตนะภาสิตาพูดด้วยจิตเมตตานะเพราะฉะนั้นคนที่จะพูดดี นั้นเป็นสีแก่ปากตัวเองเนี่ย ต้องพูดด้วยเมตตาจิต อันนี้เป็นเรื่องของคำพูดเพราะนั้นปากจูก็คือคนที่รู้จักพูด ผู้นำก็ต้องรู้จักพูด ประการที่สอง หูกลาง ทำไมหูต้องกลาง เพราะผู้นำ ต้องฟังความรอบด้าน ไม่ใช่เชื่อเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ชิด มีหลายคนที่ดำรงตำแหน่งสูง เชื่อฟังเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ชิดทำให้ตำแหน่งตนเองวิบัติ วิบัติได้ ฉะนั้นหูต้องกลางเหมือนกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ที่อยู่ข้างหน้าเรานี้ ทำไมคนไทยถึงปั้นของปั้นพระองค์เนี่ย ให้เป็นคนที่มีพระเนตร ต่ำลงมองต่ำมองต่ำคือมองตัวเองสอนให้เรามองตัวเองว่า เราดีบ้างหรือยัง และพิจารณาตัวเองด้วย หูทำไมต้องยันยาน เพราะต้องฟังความรอบด้าน ทำหูให้หนัก คำว่าหูหนักไม่ใช่คนหูหนวก แต่หูดังหูหนักก็คือฟังให้ดีค่อยพิจารณา เมื่อฟังแล้วว่าโสตวิญญาณเข้ามาในสมองเราเนี่ย สมองต้องคิดพิจารณาตัดสินได้ ผู้นำต้องเป็นคนหูกลาง ต่อไปตาโต ทำไมผู้นำต้องตาโต ผู้นำคำว่าตาโตในความหมายนี้ก็คือมองให้รอบทิศรอบด้าน อย่ามองเฉพาะตนเอง อย่ามองเฉพาะพวกของตนเอง ต้องมองคนอื่นๆด้วยมองให้รอบด้าน นี่เป็นสถานะของผู้นำโง่เป็นอันนี้สำคัญมาก โบราณว่าโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยาก คำว่าโง่ในหมายความว่าเราต้องฟังเขา ต้องฟังเขา ฟังแล้วนำมาขบคิด ไม่ควรแสดงความฉลาดในต่อหน้าของคนโง่ ในขณะเดียวกันคนไม่ฉลาดพูดแล้วให้ฟัง ตั้งใจฟัง แล้วเราก็ทำความเป็นคนไม่ฉลาดเป็นในเวลาที่เหมาะสม แล้วเราจะได้ข้อมูลที่ดี เพราะฉะนั้นผู้นำทั้งหลาย จะต้อง ทำสี่อย่างนี้ให้ดี วันนี้ท่านทั้งหลายทั้งสามรูปมีอำนาจแล้ว ต่อมามาพลิกดู หน้าที่ของท่าน เปิดไปดูที่กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสาม ข้อที่ยี่สิบ เขาให้ตำแหน่ง เจ้าคณะอำเภอ มีอำนาจหน้าที่อยู่ห้าหกประการ โดยสรุปก็คือประการที่หนึ่งให้ดูแล พระเณร เจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสในเขตอำเภอของตน ให้มาก ดูแลให้ความอบอุ่น เราเรียกโบราณเรียกว่าปกครองและสอดส่อง คำนี้มีความหมายมาก ปกครองและสอดส่อง ทำไมต้องเอาไปปกทำไมต้องเอาไปครอง เหมือนกับท่านผู้ว่าเดินออกไปตรงเมื่อข้างนอกนี่แหละ ต้องมีกางร่มต้องมีอะไรปกเพราะมันร้อน เมื่อฝนตกก็เอาร่มมากางร้อน เพราะฉะนั้นปกก็คือทำให้มันเย็นทำให้มันหายร้อน เหมือนกันเราปกครองคน ถ้าเราเป็นผู้นำคนและผู้ใต้บังคับบัญชาของเราร้อน อยู่ไม่เป็นสุข เพราะเขาขาดความยุติธรรม เป็นผู้นำจะอยู่ได้เหรอ เพราะนั้นผู้นำต้องทำให้คนเย็นให้ได้ ผู้ใต้บังคับบัญชาเย็นให้ได้ ส่วนครองนั้นต้องครองใจเขา การครองใจคนเป็นสิ่งที่ยาก ยากมาก เพราะคนมีชีวิตจิตใจ คนมีความคิดมีปัญญาโง่บ้างฉลาดบ้าง มีความคิดคนละทิศคนละแนว อย่างเช่นการเป็นสสนี่ เราจะครองใจคนทั้งอำเภอทั้งจังหวัดหรือเขตเลือกตั้งของเราเนี่ย ก็ไม่ง่าย ก็ไม่ง่าย เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเราจะครองใจคนทั้งจังหวัดก็ไม่ง่าย เพราะฉะนั้น โบราณว่ามีทั้งปกและครอง ส่วนสอดส่องดูแล สอดส่องนึกเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ชิด ว่ามีปัญหาอะไร ส่วนที่ดีไม่เป็นไร ไอ้ส่วนที่ไม่ดีต้องแก้ไข นี่แหละเป็นวิสัยของนักปกครอง เพราะฉะนั้นดูแลสอดส่องพระเณรในตำบล ที่ตนรับผิดชอบในวัดที่ตนรับผิดชอบในเขตหัวตะพาน บัดนี้หลวงพ่อก็มีรองจังหวัดสองรูปแล้ว ก็ได้มอบหมาย ให้รองจังหวัดสองรูปด้วยนะ การมอบหมายงานเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ เช่นหลวงพ่อพระครูภาวนากิจจาธร เก่งเรื่องภาวนา ชื่อก็บอกเก่งเรื่องเผยแผ่พระพุทธศาสนาเก่งเรื่องกรรมฐาน อ่ะรับผิดชอบไปเรื่องกรรมฐานเรื่องเผยแผ่ผมสมมุติเอานะ แล้วก็สำนักวัดเก่าบ่อก็เป็นสำนักเรียนสำนักศาสนาศึกษา มีพระเณรเรียนบาลีนักธรรมมาก ถวายท่านงานการศึกษา นี่ก็น่าสนใจ ว่าโดย ทั้งจังหวัดอำนาจเจริญนี้ ก็เหลือวัดเก่าบ่อที่ยังมีชีวิตด้านการศึกษาภาษาบาลี วัดอื่นๆยังน้อย ที่พูดนี่ก็คือพูดจากความเป็นจริง เพราะฉะนั้นวัดอื่นๆที่กำลังเรียนอยู่เช่นเมื่อเช้านี่วัดโนนโพ วัดโนนโพท่านก็ ฝึกกำลังฝึกหัดแต่ยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ อนาคตอาจจะดีก็ได้ วัดบ่อชะเนงท่านก็มีพระเณรพอสมควรแล้วก็ฝึกหัดเพิ่มเติมขอให้มีผู้สอบพระบาลีได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนวัดเก่าบ่อเนี่ย วัดเก่าบ่อก็ต้องคงสภาพของการเป็นนักเรียนคือนักปริยัติควบคู่กับนักปฏิบัติให้ดี อันนี้เป็นความสามารถรอบด้านของท่านพระครูภาวนากิจจาธร และคณะผู้ช่วยเจ้าวาดลูกศิษย์ลูกหา ส่วนท่านพระครูวิโรจน์วรานุกูลนั้น ท่านเป็นคนที่ ประสานได้ดีทำงานสาธารณสงเคราะห์ทำงานศึกษาสงเคราะห์หรืองานสาธารณูปการได้ดี อันนี้คือการแบ่งงาน เราก็ต้องทราบความสามารถแล้วก็แบ่งงานได้ เพราะฉะนั้นเจ้าคณะอย่าทำงานคนเดียวนั่งทับงานอยู่ เหมือนผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ทำไมต้องมีรองผู้ว่าถึงสามคนห้าคน เพราะเขาต้องแบ่งงานกัน ถ้ารองผู้ว่าคนไหนทำงานดีก็โปรโมทเขา ถ้ารองผู้ว่าคนไหนทำงานไม่อันไหนก็เอาไว้ก่อน เป็นเรื่องธรรมดา ทำให้ผู้ว่าเนี่ยไม่ทำงานหนัก เพราะผู้ว่าเป็นบุคคลสำคัญเป็นบุคคลต้องสงวนว่าอย่างนั้นนะต้องสงวนทำงานหนักไม่ได้ หมายความว่าท่านต้องดูแลรอบด้านทุกเรื่องนะ เรื่องเบาๆก็กลายเป็นเรื่องหนักเป็นพ่อเมืองนี่ตัวอย่าง ต่อไปก็ เรื่องของ การ ควบคุมส่งเสริมงานต่างๆของวัดในเขตปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานของเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะตำบลมีปัญหาอะไร เจ้าคณะอำเภอก็ต้องไขข้อขัดข้องของเจ้าคณะตำบลให้ดี เจ้าคณะตำบลมีปัญหาเรื่องการปกครอง เรื่องเอ๊ปกครองในวัดวัดนี้ทะเลาะกันเรื่อย วัดนี้ พระสงฆ์ มีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องแก้ไขปัญหายังไง วัดนี้มีปัญหาเรื่องโยมมาวุ่นวายกับพระ ทะเลาะกันเรื่อย อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาปรารภกับท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอหลายจังหวัดแล้ว พระกับโยมเนี่ย โยมเข้าไปหาผลประโยชน์ในวัดก็มี อ่าเช่นเงินทองของวัดเนี่ย พวกนี้ไม่กลัวเป็นเปรต เดี๋ยวโตไปตายไปมันจะเป็นเปรต เอาเงินวัดมาใช้เอาเงินกองกลางของวัดมาใช้ส่วนตัว แม้แต่การใช้ส่วนรวมก็ไม่ควร เพราะเป็นเงินสงฆ์คำว่าใช้ส่วนรวมเนี่ยหมายความว่าส่วนรวมต้องเป็นของสงฆ์ เอามาใช้ส่วนรวมของ คณะของกลุ่มบุคคลก็ไม่ควร นี่เป็นงานงานหนึ่งที่ปรารภอยู่เรื่อยๆไม่อยากให้ทะเลาะกันนี่ต้องไปเจ้าคณะอำเภอก็ต้องไปขอ หาข้อขัดข้องของเจ้าคณะตำบลเจ้าวาด นะที่สำคัญถ้าเกิดอธิกรณ์ขึ้น เจ้าคณะอำเภอสั่งรองอำเภอหรือท่านไปเองก็ไปดูว่ามันมีอธิกรณ์อะไรเกิดขึ้นในวัดนั้นๆที่สำคัญเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอมีเลขานุการ เลขานุการไม่ใช่ตั้งเฉยๆวันนี้ท่านเซ็นแต่งตั้งไม่ตั้งเฉยๆ เลขานี่แหละ เป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้เจ้าคณะทำงานได้ดี ถ้าได้เลขาไม่ดี เลขาไม่ใส่ใจงานเจ้าคณะก็ลำบากเพราะนั้นเลขาทั้งสามรูปที่ตั้งในวันนี้ให้ใส่ใจงาน งานแรก ด้านงานเอกสาร งานเอกสาร เอกสารต้องรู้จักจดหมาย จดหมายออกจดหมายเข้าจดหมายด่วนจดหมายไม่ด่วน หรือแม้แต่บันทึกข้อความอะไรต่างๆต้องศึกษา ไม่เก่งต้องศึกษาเรียนรู้ เรื่องจดหมายแล้วก็เรื่องประสานงาน ประสานงานกับเจ้าคณะในการประชุมตรวจการอะไรต่างๆประสานงาน เลขาต้องซิตรวจสอบ ร่วมกับสำนักพุทธของเราเรามีสำนักพุทธเพื่อเป็นมือเป็นไม้ให้คณะสงฆ์ เพื่อถวายคำแนะนำด้าน ทางราชการ และเป็นผู้ประสาน จากเจ้าคณะไปสู่ จังหวัดนะอันนี้สำคัญ แล้วก็ งานสุดท้ายถวายท่าน เรื่องของการประชุมและตรวจการ วันนี้ก็พูดไป วันนี้พูดไปเมื่อเช้านี่แหละประชุมตรวจการอย่าได้ละเลย ปีหนึ่งควรจะทำสักสามครั้งสี่ครั้ง ทำไตรมาสก็ได้ไตรมาสละครั้งก็เป็นสิบสองเดือนก็สี่ครั้ง ประชุมเพื่อหารือปรึกษาหารือ ในอปริหานิยสูตรเนี่ยอปริหานิยธรรม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกขึ้นข้อแรกเลยว่าบุคคลจะไม่เสื่อมต้องหมั่นประชุมกันเนืองนิด เออต้องหมั่นประชุมกันเนืองนิดพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิก ข้อนี้สำคัญต้องเราประชุมประชุมเพื่อหาข้อขัดข้องหาข้อสงสัยแก้ไขข้อสงสัยหาวิธีดำเนินการเพื่อขจัดปัดเป่าข้อสงสัยนั้น และ ก่อให้เกิดความเรียบร้อยแก่คณะสงฆ์ นี่เป็นหน้าที่ของท่านตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสามนะวันนี้ก็มีท่านทั้งเจ้าอำเภอท่านรองอำเภอแต่อย่าลืม ตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอนั้นอยู่ในฐานะผู้ช่วยเจ้าคณะอำเภอท่านสั่งงานอะไรก็รีบทำ รีบทำเพราะว่างานเจ้าคณะอำเภอนี่เยอะ อ่านอกจากจะช่วยเหลือคณะสงฆ์แล้วยังเป็นที่พึ่งของญาติโยมอีกด้วยนะ งานประจำวัดก็มา เพราะนั้นวัดงานแรกของท่านเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ ทั้งสองรูปก็คือไปดูวัดของตนก่อน นะไปตีวัดของตนก่อนนอกจากเรามีหน้าที่เจ้าคณะแล้วเนี่ยเรายังเป็นเจ้าวาด กลับไปดูวัดของตนก่อนว่าวัดของเราเนี่ยพอเป็นแบบให้กับพระ ในเขตปกครองเราได้หรือไม่ ถ้าเป็นแบบได้ก็ใช้ได้ ถ้าเป็นแบบยังไม่ได้ตรงไหนบกพร่องเจ้าคณะอำเภอก็ทำเหมือนกันทำหน้าที่เจ้าวาด นะครับวันนี้ผมขออนุโมทนา หลายๆฝ่ายที่ทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้โดยดี เริ่มจากคณะสงฆ์หลวงพ่อพระราชปรีชาญาณมุนี เจ้าคณะจังหวัด ท่านพระครูสิริศีลวัฒน์ รองเจ้าคณะจังหวัด และพระเถรานุเถระในเขตจังหวัดอำนาจเจริญ และก็ฝ่ายบ้านเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าท่านนายกกาชาด ท่านผอ.พสจ.อำนาจเจริญ ท่านฝ่ายสาธารณสุขท่านสส ท่านนายกอบต.รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ทั้งหลายที่มานั่งตรงนี้คณะครูบาอาจารย์ รวมทั้งประชาชนทั้งหลาย งานนี้สำเร็จได้เพราะพวกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติ ธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านชนาถชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการ จังหวัดอำนาจเจริญถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบขอกราบเรียนเชิญครับ ต่อด้วยท่าน จินตนาชัชวาลวงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรวิสุทธิ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านประหยัดคุณมีนายอำเภอหัวตะพาน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระ เมธีวรยานรองเจ้าคณะภาคสิบขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านนายแพทย์ธีรพุทธเฉลิมเกียรติสกุล รองผู้อำนวยการรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญถวายพระครูสิริศิรวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญขอกราบเรียนเชิญครับ